4 5 และ 6 เอาหมายเลขอะไรดี ช่วยได้นะ พูดพร้อมกันสิพูดได้พร้อมกัน
พูดพร้อมกันนะหนึ่งสองสามสามอุ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหารสองหารสองหารสอง
สรุปว่าหมายเลขแรกคือ
3ค่ะ
3 ครับมา เป็นรูปถ้วยรางวัล
ถ้วยรางวัล
อาจจะเคยเป็นผู้ชนะได้รางวัล
นักกีฬา
หรืออาจจะชื่อวิน
ต่อไปนี้จะไม่พูดแล้ว
มีไหมมีเพื่อนชื่อวินไหม วินเมธาวิน
ไม่ได้นะ
จอห์นวินยู
จอห์นวินยู
ไม่
หรือ
อุ้ยมาดูมาดีเออได้
ศักดิ์สิทธิ์ถ้วยทอง
ไม่ได้ไหนพูดอีกทีสิไหนพูดอีกที
อาจจะเป็นนักกีฬาที่ได้แชมป์
ยอ
หรือเกี่ยวกับชื่อวินเป็นไปได้หมด
อ่าเป็นไปได้หมด
ไม่เขามาถึงเมื่อกี้
ต่อเลยครับหมายเลข
6ค่ะ
6 ครับ
นี่
รูปพี่ตูนบอดี้สแลมและพี่จ๋ายครับ
ตายเลย
พี่จ๋าสายล็อก
สายร็อก
สายล็อก
คุณมีชื่อใครบ้างชาวร็อก
แต่เนี่ย
พี่ตูนครับ
แบบคอยดูนะถ้าพูดทีนะเดี๋ยวจะเอาไว้กัน
เดี๋ยวก่อน รอแล้ว
เรื่องอยู่ครับคุณเนี่ยแป๊บนึงนะ
บ้านกลับมาหลอกก็ได้
แหม่เมื่อกี้ภูมิพี่ผมไม่เคยมาผมตื่น